สวัสดีครับผมเซลล์ชาตินะครับ วันนี้ผมมีรถมาแนะนำนะครับนี่อันนี้เป็น Neo แซด
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่
เอ็กซ์
เท่าไหร่นะ
หมื่นห้าหมื่นห้าพ่ออันนี้
ต่อต่อคำไม่ได้เหรอ เออ
ให้ให้ครึ่งคำ
พันห้าพันห้า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้ว ในวันนี้
วันนี้คุณจะมาทำอะไร
อะไร
ใส่สูทแต่งองค์ทรงเครื่อง
อะไร
ฮะคุณจะทำอะไร
อะไร
ก็ถีบเลย
ให้ถามว่าเป็นอะไรโอ้โหที่หลังไม่นัดแล้วมุกอะพี่เจี๊ยบแบบไม่ได้เลยจริงๆ
เอาง่ายๆเป็นอะไร
เป็นเซลล์ขายรถครับ
เป็นเซลล์วันนี้มาเป็นเซลล์
ใช่ครับ สวัสดีครับผมเซลล์ชาตินะครับวันนี้ผมมีรถมาแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถเก๋งรถบัสรถไฟอะไรวะ รถหกล้อรถสิบล้อรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานรถมีเอ็มรถเบนซ์มีหมดนะครับวันนี้โอ้โหแล้วเธอแล้วชวนไม่ออกมาไหนก็ไม่รู้เนี่ยเหตุผลที่มีคลิปวันนี้เพราะอะไรไหมเพราะ เอฟ ซี ชอบถามอ่ะ
ขายพี่คันนี้ขายไหม
ถูกต้อง
คันนั้นขายไหม
ถูกต้อง
อ้าว
รถในบ้านทุกคันเนี่ยเห็นไม่ได้เลยพอเห็นปุ๊บถามเลยไม่ทราบว่าทำไมคุณถึงอยากได้รถบ้านผมจังครับเพราะว่ารถที่บ้านนี่ก็พังไม่รู้จะซ่อมยังไงแล้วคุณยังอยากได้ไปทำอะไรครับวันนี้ก็เลยมาทำคลิปเลยอยากรู้ใช่ไหมว่ารถที่ขายมีรถอะไรบ้างถามมันจังไปเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ารถที่ขายอ่ะมีคันไหนที่ขายบ้างแต่ก่อนอื่นเราต้องไปเจอเจ้าของเต็นท์ก่อนเพราะว่าพี่เป็นแค่เซลล์ขาย
ไม่ได้ ว่ามี ไปดูกันเลยเออ อ๋อเป็นเซลล์
พี่เป็นแค่ผู้นำเสนอให้กับน้องๆนะครับ
อ๋อต้องไปหาเซลล์ก่อน
เรามีเจ้าของเต็นท์เดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของเต็นท์กันเลยดีกว่าครับผม
ไปเจอ โอเคไปไหน
รถเก๋งคันเก่าที่เราเคยนั่ง ลืมแล้วหรือยัง
เจ้าของเต็นท์รถที่พี่ชาติมาเป็นเซลล์ขายให้อยู่
อะไร ว่าอะไรนะ
ผมบอก เอฟ ซี ให้หมดแล้วว่าพ่อมีรถในสต็อกที่จะขายอยู่หลายร้อยคันมาก
ว่าอะไร อ๋อพ่อขายหมดอะ
เป็นเต็นท์ระดับต้นๆของประเทศไทย
แต่แต่ชาติว่าอะไรนะ
เจ้าของเต็นท์
เต้นรถ
ไปในรถระดับโลกระดับประเทศ โอ้โหแล้วดูเซลล์เซลล์แต่งตัว
ดูการแต่งตัว
กับเจ้าของเต็นท์
อย่าพูดเยอะเลยว่ะเดี๋ยวพ่อพา เอฟ ซี ทุกคนไปดูรถในเต็นท์เลยว่าตอนนี้มีรถอะไรบ้างที่พ่อขาย
ทำไม โอ้ ทุกคันนะครับ
เริ่มจากคันแรกเลย
Okay.
ขาย
คันนี้ขายถ้าใครสนใจเพิ่งจะแต่งเสร็จพันเก้าพอ
พันเก้าพอ
มึงจะเคยเห็นไหมแบบเนี้ยเอาไปเลย
นี่
เนี่ย
ลำพ่อบอกเองเดียวเนี่ย
ดูดูเสียงดูเสียง
ผมก็ไม่โอ้โหมีนำเสนอเสียงด้วย
โอ้นี่มีโชว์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  นั่นน่ะ
โอ
สตาร์ททีเดียวติด
้
เฮ้ยเครื่องดีเครื่องสองว่ะ
ด้วย
โอ้ย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
อันนี้ปกติมันเป็นรุ่นอะไรนะพ่อ
น่าจะเป็น วาย แปดสิบ
เมื่อก่อนเป็นวายเดี๋ยวนี้เป็นเหล้าขาวไปแล้วโอ้หนักมาหน่อย
เออ เออตอนนี้มันน่าจะเป็นเหล้าขาวไปแล้วเนี่ยถ้าใครสนใจแล้วรีบมาเลย
ทักมาเลยนะเพราะว่าถ้าไม่งั้น
อ่าใช่ใช่ใช่
หมดแล้วหมดเลยนะ
ใช่ใช่พันเก้าพันเก้าพอ
ไปคันแรกผ่านไป
อ่า
ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ใช่ใช่ใช่
มาดูคันที่สองคันนี้ก่อนดีกว่า คันนี้เป็นตัวแรงในตำนานนั่นคือ
ไม่ไม่ใช่
วี อาร์อาร์
ไม่ใช่ว่าตัวแรงในตำนานนะตอนนี้มันก็แรงไอ้นี่มันแรง
คันนี้มีเล่ม
เรียบร้อยเรียบร้อย
มีทะเบียน
อันนี้เรียบร้อยเรียบร้อย
พ่อขายเท่าไหร่
เอาหมื่นหนึ่ง
เอาหมื่นหนึ่ง
ถ้าถ้าถ้าคุยกันถูกใจอาจจะขนรถขึ้นไปฟรีๆ
มาหน้างาน นะ
รวยวอยเจ็บปวด
มาคุยกันได้ถ้าสนใจมันเครื่องแรงจริงนะเพราะมันโกหกใช่แต่
สนใจ วีอาร์อาร์นะ ตอนนี้เป็นกระแสมาก อ่ะสองคันแล้ว
แน่
สอง
เดี๋ยวคุณมา
แน
คันแล้ว
ดูรถคันที่สามดี่กว่า เป็นรถที่คุณพ่ออยากได้มาก แต่วันนี้พ่อบอกว่ากูเปลี่ยนใจแล้วกูอยากได้คันอื่นอีกแล้ว
ใช่
อยากได้คันใหม่
ถ้าใครได้ดูไอ้ยิ้มมันบอกพ่อหมดแล้วอะอายหมามัน
วันนั้นน่ะ หล่นข้างทางอ่ะ เอาขึ้นไม่ได้
อายเขาเลย
ก็เลยต้องขายเลย
อายเขาเลย
สรุปแล้วคันนี้ขายเท่าไหร่แล้วพ่อ
ก็เลย สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด
ใช่
มีทะเบียน
เนี่ย
ภาษีไม่ขาดนะครับนี่
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาดโอ้โหหกห้าหกห้า
ภาษีหมดยี่สิบสองกุมภาหกห้านะ นี่วันนี้เซลล์ขายแบบเซลล์ไม่เอาค่าคอมเลยนะครับ เซลล์ขายให้ราคาทุนทุกคนไปเลยนะ
เดือนละแสนสองยาวค่าคอมเหรอ
อืม โอ้โห
อ้าวพ่อ ไม่ได้เนี่ยมันต้องมีค่าคอมด้วย อ่ะคันที่สามผ่านไปแล้ว เอ็ม ทีเอ็กซ์
ใช่
ขายคันต่อไป อันนี้เป็น
ใช่ อ่าอะไรวะเรดเดอร์
เลเดอร์
ใช่เรดเดอร์ร้อยยี่สิบห้า
อันนี้ไม่ทราบว่าเสียขายอะไรนี่ครับ
ถ้าสนใจอ่ะนะสามพันเก้าพอ
เลเดอร์นี่ร้อยห้าสิบซีซีนะ
พ่อพ่อน้อยใจมันจะขับรถไปยางแม่งแตก ขายทิ้ง
ระดับเสียผมนี่คือแบบ
สุดจริง
รถยางรั่วกูขายแม่งเลย
สามพันเก้า โอ้เครื่องโอ้โหเครื่องแจ๋ว
ติดเครื่องให้ดู
อ่า โอ้ชาติ
ทำไมพ่อ
ร้อนว่ะ
ร้อนร้อน
ทุกคนไม่ต้องตกใจ คนที่มีเงินเขาจะเป็นคนเอาแต่ใจแบบนี้แหละ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว มาดูหน้างานสนใจอ่ะ
ใช่ อ่าอืม
ทักมา
เรียนไปเพราะหน้าหักทำยังไงเธอก็ไม่กลับ
เดี๋ยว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 
พ่อเอาขยะมาเก็บซะแล้วอ่ะทุกคน
เว้ย
นี่อันนี้เป็น Neo แซด
เท่าไหร่
เอ็กซ์
เท่าไหร่นะ
หมื่นห้าหมื่นห้าพ่ออันนี้จะ
ต่อต่อคำไม่ได้เหรอ เออ
ให้ให้ครึ่งคำ
พันห้าพันห้า
ดูดิเจ้าของเจ้าของเต็นท์ผมรวยมากฮะเลยแบบ
พอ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 ไม่เหยียบแล้วพอไม่เหยียบแล้ว
โช้คหน้าเป็นโช้คกระบอกทองโช้คแต่งเป็น Neo แซด เอ็กซ์ เนี่ยมาดูเอาเจ้าของขายหมื่นห้าแค่นี้พอดูรถในตำนานคู่บุญของ
โอ้โห รถในตำนานเห็นไหม
ozrealman เลยไม่ว่าจะเป็นประตูฝากระโปรงอุหลายอย่างจำไม่ได้ช่อง Chuchat ก็ซ่อมรถให้พ่อคันนี้เบรก
อ่า
ทำหมดแล้วนะเว้ยคันนี้สุดยอดแล้วเอาไว้
วันนั้นเขาให้ต้องหลายแสนยังไม่ขายเลย
แล้วนี่วันนี้วันนี้ลดราคาแล้วไง
ฮะวันนี้เหลือสองพันเหลือสองหมื่นเก้า
เหลือสองหมื่นเก้าสอง
จากสองขายสองพันอีกแล้ว
ใช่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 สองหมื่นเก้า
ตัวนี้เป็นรถที่สมัยแม่ลีใช้ตั้งแต่สมัยส่งไอ้ยิ้มไอ้เยียวไปเรียน
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหกี่ปีนะพ่อ
ตัวนี้โอ้โห
ยี่สิบกว่าปี
อืม
Mazda Familia Super Cab ใหม่ ห้า เกียร์ยอดประหยัด พิสูจน์กันวันนี้ที่โชว์รูม Mazda
ใช้ได้อยู่นะ
พ่อขายในราคาสองหมื่นเก้าถ้าสนใจ
พ่อมาทุกของ ใช่เดี๋ยวต่อให้เสร็จ
เดี๋ยวต่อทะเบียนให้ด้วย
อืมใช่ใช่ใช่
บอกแล้วว่าเจ้าของเต็นท์ผมใจดีครับ อ่ะมาดูคันต่อไป
ถูกสุดหนึ่งหมื่นเก้าพัน
สามห่วงในตำนาน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ทำได้ไงอ่ะ
โอ้โหเครื่องหัวฉีดไฟฟ้าทั้งคัน
ขายได้ไงอ่ะ
นี่เป็นไง สีอาจจะกระดำกระด่างหน่อย
พ่อ นี่มันไม่ใช่เครื่องคาบิวนะปกติมันคาบิวมันขายราคานี้แล้วนะ
โอ้
มันขายเครื่องหัวฉีดราคานี้คนอื่นจะขายยังไง
ไอ้บ้า
ขายในราคาหมื่นเก้าเก้าเก้า
นี่ ดูมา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 ดูภายในมาดูภายในโอ้โห
ดูภายใน โอ้คันนี้นำเหนือจัดเลยคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้า
อ่าเมื่อวานนี้เพิ่งจะให้สุชาติดูแอร์แอร์เย็นแล้วแหม
เห็นไหม แอร์พี่เติมน้ำยาไปให้แล้วเมื่อวานแอร์เย็นเจี๊ยบถ้าใครมาจบรถคันนี้ไปนะเดี๋ยวพี่แถมน้ำมันเครื่องไฮโดรซีนให้อีกหนึ่งชุดเลย
Oh my god
แล้วแถมน้ำมันเบรกให้อีกหนึ่งชุด
โอ้ตั้ม
เอาไหมโอ้โหเจ้าของเต็นท์ไม่จ่ายอ่ะเป็นไงเซลล์ต้องจะออกตังค์จ่ายให้เอาง่ายๆเลย
คันนี้น่าใช้
ถ้าเป็น เอฟ ซี คนไหนนะที่มาจบรถพ่อยังในบ้านเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็แล้วแต่พี่แถมน้ำมันเครื่องไฮโดรซินไปเลยหนึ่งเซต
เออ
เอาไปใช้กันด้วย
เออเฮ้ย
คุณจะได้เอาไปถ่าย
มึงไปเท่าแก่กูดีกว่าวะ
ไม่ได้เนี่ยพ่อ
ใจมึงปั้มเหลือเกินเออ
พ่อเป็นเจ้าของเต็นท์ ไอ้เครื่องเป็น สี่ เอ สี่ เอ เอฟ อี เครื่องหัวฉีดตัวเนี้ยพันหกก็สนใจก็มาดูแล้วกันเพราะว่าพี่อธิบายได้ไม่หมดหรอกรถมันเยอะที่บ้านอะไรคันทักมาหาพี่ก็ได้หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพี่มีเวลาพี่จะไปตอบให้หรือไม่ก็ทักใน Facebook พี่เลย Facebook Chuchat วิลาวันไปทิ้ง Messenger ไว้ไปคอมเมนต์ไว้ง่ายกว่าเพราะถ้าไปถามในเพจบางทีไม่ได้ตอบไหมพ่อ
ใช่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 
อ่าตาม
ก็ต้องติดต่อทาง Chuchat อย่างเดียวฮะเพราะถ้าติดต่อมาทางพ่อนี่พ่อไม่ค่อยได้รับไม่อะไรเลยใช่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 
อ่าเพราะว่าของพ่อ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเบอร์พ่อให้เพราะว่า มีคนโทรแกล้งเยอะตอนนี้พี่ยังไม่ทิ้งเบอร์คนในบ้าน
ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละ
แล้วก็ได้ข่าว มันมีรถที่มันหรูๆอีกคันหนึ่งพ่อที่มันจะขายแต่ตอนนี้มันยังตกลงราคากันไม่ได้พ่อ
คันนั้น คันนั้น
อ้าวลิมูซีนเป็นเครื่องคาบูคันฮะ
พ่อพ่อไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ต้องให้แผนกหัวหน้าเขาจัดการ
อ๋อหัวหน้า
ถ้ามีปัญหาอะไรพ่อหัวหน้าเขารับประกันคนเดียว
ก็เมื่อกี้เราคุยว่าเราจะมาขายแล้วแบ่งกันครึ่งไง
คันนี้
คันนี้ใครอยากซื้อ
เจ้าของเจ้าของเจ้าของเต็นท์ถอยแล้ว
คันนี้กูปอด คันนี้กูปอดว่ะ
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงเลยใครอยากซื้อแล้วจะไปสานต่อรถคันนี้นะครับเอาไปทำเป็นรถขยะรถกระป๋องรถมอเตอร์ประดับบ้านหรือรถอะไรก็แล้วแต่ติดต่อมาขายเหมือนกัน
นี่เครื่องเครื่องอย่างนี้เขาเรียกอะไรวะคาบูอ่ะ
เป็นเครื่องคาบูพ่อพันหก
โอ้ โหกระจอกที่ผายเลย
อ้าว
อ้าว
เครื่องดี
นะ
เออเครื่องดี
โอ้ทีแรกนึกเครื่องหัวฉีด
เครื่องกระจอกในวันนี้รถที่บ้านเราก็มีกี่คันเนี่ยหกเจ็ดคันนะพ่อขายเลย
แต่จักรยานพ่อมีเยอะมากนะเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจรถใหญ่เดี๋ยวพ่อแถมจักรยานให้
ดูคลิปแล้วอยากซื้อรถพ่อ
ใช่ใช่ใช่จักรยานพ่อนี่พ่อซื้อมาบอกตรงว่าคันหนึ่งสองพันกว่าสามพันบาททั้งนั้นเลย
อ่า ใช่ อี พี เนี้ยมาช่วยพ่อขายรถเพราะว่าพ่อจอดขายเนี่ยมันก็คนในซอยเห็นเฉยๆไงเราก็อยากให้
ใช่
เอฟ ซี ทุกคนเห็นเพราะว่าบางที
ใช่
เอฟ ซี ทุกคนไม่มีรถใช้
ใช่
มีงบประมาณน้อย
ใช
อยากจะใช้แต่ต้องเข้าใจนะว่ารถที่มันสภาพเนี้ยคุณก็ต้องคำนึงถึงว่าเออมันก็ต้องเอาไปซ่อมบำรุงบ้างไม่ใช่ว่าคุณเอาไปแล้วจะขับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นะไม่ต้องทักมาถามนะว่าคาริเบียนขายไหมสามดอขายไหมรถคันอื่นขายไหมเพราะคันอื่นไม่ได้ขายครับขายเฉพาะคันที่เนี่ย
่ ใช่ที่
ที่ทำคลิปเนี่ยแหละ
อ่า
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้มารีวิวรถที่ขายในบ้านให้ดูว่าขายกี่คันขายประมาณไหน
อ่าเราจะได้รู้กันอ่ะพ่อขอลาก่อน
ครับวันนี้
ครับ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันแล้วก็น้ำยา Crazy Car ครับไปอุดหนุนก็ได้ในเพจ Crazy Car เดี๋ยวจะจัดโปรให้วันที่สิบเดือนสิบสนใจไปเลยครับ